เชี่ยสองพันสุดท้าย โอ้โห ทุนหนึ่งหมื่นจะหมดก็เกินไป เพื่อนเกินไป มันเกินไปครับผม มา combo ที่สามยังไง combo ที่สี่มา สวย เอาดิ combo ที่ห้าไป โอเค หนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วครับผม มา free spin มาดิ เอาดิ มาลุ้นกันว่าจะได้ทุนคืนหรือเปล่ากับ free spin นะทุกคน อ่ะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง พี เอส เค นะทุกคน อ่ะวันนี้นะผมอยู่ที่ตัวเกมโรม่าพัดนั่นเองนะของค่าย เอ็ม บี สล็อตนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมมาทุนมาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมเออมา มาเล่นเกมนี้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับได้กี่วันวะทุกคนอาทิตย์หนึ่งก็ว่าได้นะทุกคนเออหลังจากที่ลงไปวันนั้นก็ บวกอยู่นะเกมนี้ต้องถือว่าเป็นเกมที่แตกดีเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้กำไรก็เข้ามาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะครับเออ มา ปรับเป็นก่อนแล้วกันนะครับ ดีนะที่เกมนี้มันซื้อ free spin ได้แตกดียังซื้อฟรีเกมได้ด้วยนะโคตรโกงเลยนะครับในความคิดผมนะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงนะฮะ มา โอ้โห bet ร้อยแปดสิบซื้อไปที่ เก้าพันนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะซื้อสัก หกพัน บาทลองดูแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับจะบวกหรือเปล่าต้องมาดูในเกมนะทุกคน มา โอเค โบนัส มา อันนี้จากเป็นสิงโตกลายเป็นอะไรวะเนี่ย มังกรหรือว่างูวะเนี่ยทุกคน <laughs> โอ้ มาผมกดไปที่ด้านซ้ายครับผมแม่หลบได้วะ เอาดิ ก็ขาดไปหนึ่งที สองพันสี่ครับผม big win ไปครับผม สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ mega win ไปได้มา สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทแล้วครับตอนนี้ จะคืนทุนได้หรือเปล่านะครับ มาตรงกลางก็ได้ดาบนะฮะ เย็ดเค บวกเรื่อยๆ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมวันนี้ชิวๆครับผม เฮ้ยไม่ค่อยมีอารมณ์ด้วยดิทุกคน แม่ง โอเคสวย เอาด้านขวาแล้วกัน อื้อหือ ปาดไปหนึ่งทีโคตรเฟี้ยวเลยนะครับ big win อีกแล้วนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยบาทครับผม แค่นี้แค่บวกเรื่อยๆก็ยังดีนะครับผม ดีกว่าไม่ได้เลยนะฮะ อื้อหือ ได้โล่อีกแล้วว่ะ โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขาดทุนที่ สามร้อยหกสิบ บาทครับผม โอ้โห ไม่ได้กำไรเลยรอบนี้ แต่ขาดทุนไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ถือว่ายังดีนะครับ ที่ได้ ทุนมาเก็บหมดนะครับ เอาแบบไหนดีวะ เทอร์โบ normal คืออะไรวะเนี่ย อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกด้วยกู มา auto ไปสักหนึ่งร้อยทีแล้วกันทุกคน bet สามร้อยนะครับผม ปาดไปหนึ่งที ร้อยยี่สิบครับผม ไม่มี combo ที่สองด้วย มาดีท่านผู้ชม เอาวะ สองร้อยบาทครับผม โอ้โห เชี่ย โลเต็มแถวครับผม เจ็ดเค หนึ่งพันบาท มาดิ มาดิครับทุกคน สองร้อยครับผม คอมโบที่หนึ่งนะฮะ โอ้โห มาดอกนี้เท่าไหร่ท่านผู้ชม เจ็ดร้อยบาทครับผม ต่อหรือเปล่า สวย มาอีกเท่าไหร่ สามร้อยครับผม จบไปที่ หนึ่งพัน ครับทุกคน มาบวกเรื่อยๆอยู่ แต่ยังขาดทุนอยู่ <laughs> ตามทุนเหมือนเคยนะครับผม แต่ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะฮะ ก็เรื่อยๆก่อนแล้วกัน ทุนยังเยอะอยู่ทุกคน มาฟันไปเรื่อยๆแล้วกัน มา เอาหน่อยครับผม เชียร์สองพันสุดท้าย โอ้โห ทุนหนึ่งหมื่นจะหมดก็เกินไป เพื่อนกันเกินไป มันเกินไปครับผม มาคอมโบที่สามยังไง คอมโบที่สี่มา สวย เอาดิ คอมโบที่ห้าไป โอเค หนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วครับผม มา free spin มาดิ เอาดิ มาลุ้นกันว่าจะได้ทุนคืนหรือเปล่ากับ free spin นะทุกคน อ่ะ ปึ๊บ แม่งไม่ได้อะไรเลยวะ ขอหน่อยแล้วกันรอบนี้ อื้อหือ หนึ่ง combo combo ที่ โอ้โห จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ได้มา หนึ่งพันสามร้อย บาทเอง โอ้โห ผมว่าไม่น่ารอดแล้วแหละนะครับ วันนี้เล่นเกมอะไรก็แข็งไปหมดเลยวะ ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ มงกุฎไป เอาหน่อยเพื่อน คอมโบที่สอง ดอกนี้เท่าไหร่ สองพันเจ็ดร้อย มากดไป กดไปรัวๆ กดไปรัวๆ บิ๊กวินครับผม สามพัน บาท โอ้โห เริ่มมา เริ่มมาแล้ว ยังไง จะล่วงหรือจะปังกันครับทุกคน สองพันสองร้อย โอเค เงียบเลยทีนี้ โอ้โห ดอกนี้ สองหมื่น เชี่ย เอาดิ เฮ้ย ช็อตเมื่อกี้อะไรเข้าวะ เฮ้ย super mega win นะครับผม สองหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบ ครับท่านผู้ชม มองไม่ทันนะ ไม่รู้ว่าอะไรเข้านะทุกคน ไอ้เชี่ย โอ้โห โอเคทุกคน พอแค่นี้แล้วกัน กำไรนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยนะ ก็ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะ ช็อตไหนเข้าก็ไม่รู้นะ ตัวไหนเข้านะผม เออ ก็ถือว่ายังดีนะครับ ที่ได้กำไรมานะ <laughs> เออ เมื่อกี้ก็เก็บไม่รอดเหมือนกัน เหลือแค่สามพันสุดท้ายนะครับ อ่ะ โอเค คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ทุกคน สวัสดีครับ